สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแอร์กล้องวงจรเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับงาน ซ่อม service นะครับ ก็จะเป็นแอร์สี่ทางของไดกิ้น อันนี้ก็จะเป็นตระกูล FCRN นะครับ หรือว่าช่างๆจะเรียกกันว่าไดกิ้นมาเลยเนาะ อาการก็คือเปิดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ timer ตัดดับ อ่ะโอเค อันนี้แสดงอาการเลยครับ timer ติดครับ มันเป็นอาการแสดงไฟ timer กระพริบนะครับหนึ่งครั้งแล้วหยุดยาวๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็สอบถามไป ศูนย์บริการของไดกินนะครับ ก็ช่างเทคนิคก็ได้บอกว่า อาการนี้เกิดจากอาการเซ็นเซอร์นะครับ มีอาการเสีย ส่วนถามว่าเซ็นเซอร์เสียเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ บอร์ดให้ดูนะครับ บอร์ดที่เราเบิกมาใหม่ก็จะประมาณนี้แต่นี้ผมวัดค่า K แล้วนะครับ คือถ้าอยู่ในอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเนี่ย ค่า K มันต้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ K นะ ก็มาก อุณหภูมิภายนอกเพิ่มขึ้นก็ค่า K ก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็รบกวน เช็คความรู้กันนะครับ ว่าเพิ่มยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ เซ็นเซอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้วัดค่า K ให้ถอดออกจากบอร์ดแล้ววัดนะอ่าปกติก็จะเป็นแบบนี้ อ่าผมก็ เช็คค่า K แล้วค่า K มันปกติก็แสดงว่าอาการที่คุยน่าจะเป็นที่บอร์ด แล้วว่าบอร์ดมีอาการผิดปกติคือเสียงมันดังอ้อตลอดอ่ะเดี๋ยวผมก็ลองทำการรื้อแล้วก็เปลี่ยนดูแล้วกันนะครับผมประมาณนี้อ่ะขออนุญาตรื้อก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าหลังจากการเปลี่ยนบอร์ดนะครับ พี ซี ยู ใหม่ก็ตอนนี้เครื่องก็ทำงานได้ปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เดินได้ปกติแล้ว <coughs> ครับ อาการไฟ timer กระพริบก็หายไปนะ อันนี้ไฟเขียวไม่ได้กระพริบนะ แต่ว่าเป็นวิดีโอเราถ่าย มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทำงานได้ปกติแล้ว โอเคครับผมช่างเก่งก็ขอบคุณครับผมดีครับครับอ่าคอยล์ร้อนก็เดินปกตินะ <laughs> ดีสนิมมันกินหัวน็อตผมก็เลยเปลี่ยนน็อตให้ น้ำยาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อกี้ผมวัดให้แล้วนะครับ ก็เดินได้ปกติ นะครับ